เอาละครับผมก็เช้าวันที่สองนะฮะ ใน อี พี ที่สองนั่นเองนะฮะ เฮ้ย กาดยังไม่มา เรามีพลังงานเหลือ ขุดเนี้ย มีจดหมายด้วย เดี๋ยว อุ้ย ที่ขุดอันใหม่ อื้อหือ ขุด ขุดง่ายเหลือเกิน อุ้ย สองอันเลยอะ เมื่อกี้มีเป็ดอะ เอาเต็ม เฮ้ย ติดอะไรวะเนี่ย เฮ้ย พลังงานเราเยอะมากเลยฮะ ต้องเผื่อเวลาก่อน ขุดไว้ก่อน เก็บ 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 โอเค หมดแล้ว ปิด ต้องเอาดินกบฮะ ไม่เดี๋ยวผู้คุมรู้อีก หือสี่รอบเลยเหรอ อย่า อย่าตันนะ โอเค ไม่ตัน มีข้าวด้วย โอ้โห ลุงนี่กินข้าวแล้วขุดต่อก็ดีนะ มา เรียกผู้คุมมาเลยแล้วกัน ไม่ทันนะ เราจะเปิดแล้วไปขุดต่อเดี๋ยว เฮ้ย ผมมีของมาขาย อู้ เจ็ดสิบเลยเหรอหมดเนี้ย ขอต่อรองหน่อยได้ไหม เพื่อแบบฟุกๆ โอ้โห เจ็ดสิบห้าได้ไหม เอาเจ็ดสิบสี่ก็ได้อะ โอ้โห แม่งโดน ผู้คุมแม่งตัดราคาบอกไม่ ไม่ให้ โอ้โห ได้มาห้าสิบกว่าเองจากเจ็ดสิบ โอ้โห แม่งการต่อราคากับผู้คุมแม่งมีความเสี่ยงสูงเหลือเกินนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ต่อก็ ต้องพยายามไม่ต่อ อู้ ร้อยหนึ่งเลยเหรอ ดัมเบลห้าสิบ กระเป๋า เอากระเป๋าด้วยโอเค เพิ่มจำนวนของนะฮะ เชือกเรายังไม่ต้อง จดหมายมานะ เออ มี มีเพื่อนส่งจดหมายมา เอาละ เอาละ ผู้คุมไปแล้ว มีเวลาอีกหน่อยนึง นี่ลูกอะไรวะเนี่ย พลังงานจะหมด อุ้ยเห็น ปลายหน่อยเดียวเอง นี่พลังงานหมดแล้ว ต้องบริหารเวลาดีๆเลยนะ แรงเราหมดไวมากเลยอะ ของในตัวได้แค่ห้าชิ้นเอง คม ไอ้ห้องนี้แม่งขยันเรียกจังวะ เออผมมีของมาปล่อยฮะยี่สิบเอาฮะแบบไม่ต่อด้วย ต่อแม่งเดี๋ยวโดนตัดกำไรตัดราคงราคาอีก ไปแล้วไปแล้ว ไอ้เพื่อนอาหารหน่อยดิเร็ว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 โอ้ยขนมปัง ห้าแผ่น จัดปุยจุดปุย กระเป๋าอู้ร้อยหนึ่งเลยเหรอ โอ้พัวร้อยหนึ่งเลยเหรอ เชือกสามสิบ เดี๋ยวเดี๋ยวเชือกยังไม่พอ รอก่อนรอก่อน อ่าพลังงานเราเต็มแน่ตอนนี้ ล้นเหลือล้นเหลือ ไอ้ผู้คุมรีบมาปิดประตูเลยครับ ผมรอแล้วฮะ มาแล้วมาแล้ว อ่าปิดเปิดฮะ เปิด มีเวลา ซุป สองนาที ไฟฉาย เฮ้ยเราเริ่มขุดลึกมากแล้วนะ อะไรอ่ะ สบู่ ใครมาทำสบู่ตกแถวนี้ เฮ้ยพลังงานจะหมดว่ะ หมดแล้ว โอเคเหลือหนึ่งนาทีนะ เราเก็บหลักฐานก่อน เดี๋ยวส้วมตันขึ้นมาดิ อ่าโอเค เวลาเหลือฮะ ไปเรียกผู้คุมผู้คุม มีเวลาเหลือเรียกก่อน อ่าผมมีของมาขายครับ โอ้ให้มาสี่สิบสามเหรอ นะยี่สิบหก สี่สาม ขอเพิ่มอีกห่อได้ไหม สี่สี่ไป เออ ได้อยู่แล้ว เอาไปเลย เอาไปเลย โห เราขาดทุนไปหลายรอบมากเลยนะ ไปแล้วผู้คุมไปแล้ว ไป ไปเพื่อนเพื่อนอ่านหน่อยเร็ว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  คอนเฟกสาม สวย เรา เราเอา เอาดัมเบลก่อนแล้วกัน เชือกเรายังไหว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ แต่เชือกมันเพิ่ม ยี่สิบเมตร เชือกก็ได้ไป ไว้จะกินอาหารแล้ว โอเค เราเชือกก่อน พลังงานเราก็ล้นนะฮะ เที่ยง จะเที่ยงแล้ว โอ้โห ต้องออกไปกินข้าวข้างนอกนะ ก็เดี๋ยวไปเพิ่มกำลัง อ่ะ ผู้คุมผู้หญิงมาเปิดฮะ เปิดให้ผมด้วย แล้วเมื่อกี้จะมาปิดประตูทำไมวะ ผู้คุมผู้ชายเนี่ย โอเคครับ ไปฮะ ออกกำลังกายก่อนเลยฮะ เสริมแรงเยอะๆ เก้าสิบกิโล เราจะได้ energy เยอะๆ เป็น ห้าสิบหก แล้วนะ อีกฮะ เอาอีก เอาสัก หกสิบ อีเริ่ม เริ่มยกยากขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ห้าแปดแล้ว โอ้ร้อยโลหนักครับ หลายรอบเสียงเนี่ยตึ๊ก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 โอ้ยอีกนาน อีกนาน หมดแรงก่อน จะหมดแรงแล้ว โอ้โหร้อยโล โอ้ยผ่านได้มาหกสิบแล้วนะ ตอนนี้เราต้องหากุญแจอะ โอเคขอข้าวหน่อยครับ โอ้ได้มาสี่แปดเอง ลองหมุนสล็อตไหม ใช้หนึ่งบาท เนื้อไอ้หนึ่งหนึ่งดอลไป แจ็คพอตไหม อะไรครับเนี่ย ไม่คุ้มเลยไหมนี่ หืออยากได้ เอาอีกทีไป โอ้โห ไม่แจ็คพอตเลย ตังหายไปอย่างรวดเร็ว อันนี้อะไรอะเพย์สามการ์ดได้กระดาษชู่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ถ้าเล่นเหรอ ผ่านเลย มีการเล่นพงเล่นไพ่ด้วยนะ
Hey you.
มี mission ด้วยเหรอ ภารกิจอะไรอ่ะ เอาสบู่มาให้เหรอ แล้วจะไปเอามาจากไหนเนี่ย แล้วผมจะเอาออกมาให้คุณยังไง เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องเก็บเหรอ โอเค กลับเข้าไปข้างในนะ มีทำภารกิจด้วย โอเค ตอนนี้เรามีกำลังอยู่นะ สี่สิบแปด ยังไม่ต้องซื้อพลังงานซื้ออะไรเลยนะ คุมมาแล้ว คุมมาปิดประตู ไม่มีครับ ไม่มี ไม่มีอะไรเลยฮะ คุมไปแล้ว คุมไปแล้ว มีเวลา อีกหน่อยนึง ต้องหาสบู่ฮะ กระติกน้ำ เหรียญ นั่นอะไรอะ ไฟฉายหรือเปล่าฮะ เล็งนานนิดนึง นั่นอะไรครับ กล่องยา เฮ้ย ได้หนึ่งดาวแล้วคืออะไร เผาแล้วเต็มสิบอย่างแล้วนะ เก็บอันนี้ก่อน ยังมีเวลานะ ยังมีมีเวลาเยอะ ตันไหม เออ ไม่ตัน ไม่ตัน คืออะไร Special Item สบู่หรือเปล่าฮะ เรียกผู้คุมมาก่อนนะ คุมครับ มีของมาขายครับ ให้สี่สิบแปดเหรอ สี่สิบแปดได้ครับ สี่สิบแปด อ่า ได้ทิชชู่มันแล้ว ให้เวลานายสามสิบวินะ ในการออกมาเดินเล่น ผมอยากออกไปข้างนอกไม่ได้หรอ เอาน้ำก่อนนะ เรามี แปดสิบแล้วนะ แปดสิบ เพิ่ม ห้าแรง โอ้โห เพิ่มห้าแรงก่อน จริงๆเมื่อกี้เราควรมาเพิ่มก่อนนะ แล้วค่อยไป กินอาหารเนาะ โอ้โห โคตรพลาด เดี๋ยวผู้คุมมานะ มาแล้วผู้คุม เนี่ยผู้คุมก็ขยันเดินจังเลยนะครับ เย็นแล้วฮะตอนนี้ ต้องขุด ขุดต่อฮะ มีกล้องส่องทางไกล เริ่มลึกแล้ว เฮ้ย รูปปั้นอะไรไม่รู้ ตุ๊กตา ตุ๊กตาม่วงของแร่ พลังงานจะหมดอีกแล้ว เอาพลังงานหมด ปิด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  โอเคปิดแล้วนะเอาของทุกอย่างวาง ขึ้นโต๊ะให้หมด อ่า เอาใส่ชักโครกใส่ชักโครก ให้ไวให้ไว อ่าเรียบร้อยโอเคเราจะเรียกผู้คุมมาผู้คุม คุมมาแล้วผู้คุมมาแล้ว อ่าผมมีของมาขายครับ สี่สิบหกหรอไม่มันได้น้อยจังอ่ะระดับ silver เลยนะ ขอต่อหน่อยฮะ เอา สี่สิบเจ็ดได้ไหมเพิ่มสักอันหนึ่ง เออ ต่อได้แบบ อันละได้อันสองอันเงี้ย แขเวลาสามสิบวินะ ตอนนี้หนึ่งทุ่มนะ เร็ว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 ฉันอยาก กินข้าวแล้ว โอเค รองเท้าห้าสิบเพิ่มความเร็วออกมา จะได้วิ่งไวๆ ไวขึ้นไหม ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง เฮ้ยผู้คุมมา ร้อยหนึ่ง ต่อไปเราต้องเก็บของเพื่อซื้ออุปกรณ์ขุดนะหนึ่งร้อย ม้วนกระดาษทิชชู่นะ พละกำลังเราหกสิบห้าแล้วด้วยตอนนี้ มาแล้ว เราจะขุดได้อีกหนึ่งรอบนะ เริ่มมืดแล้วด้วย โอ้โห เริ่มหาของยากขึ้นหรือเปล่าเนี่ย มันเก็บยากเหมือนกันนะ เจอเหรียญเก่า กล้องส่องทางไกล อุ้ยพลังงานหมด ไฟฉาย หมดแล้ว พลังงานหมดแล้ว เก็บได้ไหม ไอ้ของแดงๆเนี่ยอะไรไม่รู้ เฮ้ยเมื่อกี้มันเก็บได้ โอ้ยเราเสียเวลากับไอ้ของอันนี้นานนะเนี่ย เอ้ยได้แล้วได้แล้ว ปิดก่อนปิดก่อน อ่าก่อนเข้านอนแล้วนะ ต้องรีบเคลียร์ เดี๋ยวกาดจะมา โอเค วาง ก่อนนอน ก่อนนอนเร็ว มาขายของก่อนนอนเร็ว ผู้คุม เร็ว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 สี่เก้าก็เอา โอเคครับ ไปเลยครับ ไปไป มันจะเข้านอนแล้ว เฮ้ย นายเร็วเร็วเร็วฉันหิว ฉันหิว เร็ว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  โอเค แค่นี้แหละ สี่ทุ่มแล้วฮะ ถึงเวลานอนแล้วครับ จบอีกหนึ่ง อี พี